สวัสดีค่ะ STM Tutorial คลิปนี้จะมาสอนวิธีติดตั้งและตั้งค่า PDMOVIE Live Air สาม Smart กันค่ะ ก่อนจะเริ่มการตั้งค่า ต้องทำการติดตั้งตัวมอเตอร์ Smart Mini ก่อน โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง นำ Hot Shoe Clamp ไปติดกับรูสกรู หนึ่งทับสี่ ที่ Camera Case และหมุนน็อตให้แน่น สอง เสียบหลอด สิบ เซนติเมตรเข้ากับ Hot Shoe Clamp แล้วล็อกให้แน่น สาม นำมอเตอร์ Smart Mini ติดเข้ากับหลอด ปรับมอเตอร์ให้ตรงกับโฟกัสของเลน เสร็จแล้วหมุนน็อตให้แน่น วิธีการตั้งค่ามอเตอร์ Smart Mini ในส่วนของการตั้งค่ามอเตอร์ Smart Mini จะมีทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกันค่ะ คือการตั้งค่า Auto Calibration และการตั้งค่าล็อกระยะ Auto Focus ขั้นตอนการ Auto Calibration ตัวมอเตอร์ Smart Mini เขาสามารถจดจำการตั้งค่าเลนได้ ห้า รูปแบบด้วยกันค่ะ โดยใช้สีในการบอกรูปแบบการตั้งค่าเลน คือ สีขาว เขียว น้ำเงิน เหลือง และสีแดงค่ะ หนึ่ง กำหนดสีให้กับตัวเลนที่เราต้องการใช้ สอง กดดับเบิลคลิกที่ปุ่ม Calibration Reset เพื่อทำการหาสีให้ตรงกับสีที่เรากำหนดไว้ สาม กดค้างเอาไว้ สาม วินาที แล้วรอให้ตัวมอเตอร์หมุนปรับระยะของเลน เมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะไม่สามารถขยับโฟกัสของเลนได้ สี่ กด หนึ่ง ครั้ง และกดค้างเอาไว้ทันทีเป็นเวลา สาม วินาที เพื่อเข้าสู่โหมดการตั้งค่า Auto Focus จะสามารถขยับโฟกัสของเลนได้ หลังจาก Calibration แล้วต้องทำการตั้งค่าระยะ Auto Focus ด้วย โดยใช้ Assist Focus Card แปะไว้ที่ผนังโล่ง เพื่อทำการล็อกระยะให้เลนจดจำ ซึ่งจะล็อกทั้งหมด สาม ระยะด้วยกัน หนึ่ง ปรับโฟกัสให้อยู่ในระยะใกล้ที่สุดของเลน สอง หลังจากนั้นให้ทำการขยับกล้อง หาระยะที่โฟกัสเข้า สาม เมื่อภาพชัดแล้วให้กดหนึ่งครั้ง และรอจนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณดัง หากล็อกระยะสำเร็จ ไฟสีจะกระพริบทั้งหมด สาม ครั้ง จึงจะสามารถไปสู่ระยะถัดไปได้ สี่ หลังจากล็อกระยะใกล้ที่สุดของเลนแล้ว ให้บวกระยะโฟกัสไปอีก ศูนย์จุดหก เมตร จากระยะใกล้ที่สุดของเลน ห้า จากนั้นขยับกล้องหาระยะที่โฟกัสเข้า และกดหนึ่งครั้งเช่นกันค่ะ หก ในระยะสุดท้ายให้เพิ่มระยะโฟกัสไปอีก หนึ่งจุดห้า เมตร จากระยะเดิมที่ล็อกเอาไว้ เจ็ด ขยับกล้องหาระยะที่โฟกัสเข้า และกดหนึ่งครั้งเหมือนเดิม เป็นการตั้งค่าล็อกระยะเสร็จสิ้น หลักการหาระยะโฟกัส ยกตัวอย่างด้วย C ลุย ห้าสิบ มิลลิเมตร T สองจุดเก้า ล็อกระยะโฟกัสที่ หนึ่ง ปรับโฟกัสให้อยู่ในระยะใกล้ที่สุดของเลนคือ ศูนย์จุดแปด ล็อกระยะโฟกัสที่ สอง ให้บวกระยะโฟกัสเพิ่มไปอีก ศูนย์จุดหก เมตร ก็คือ ศูนย์จุดแปด บวก ศูนย์จุดหก จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตร ล็อกระยะโฟกัสที่ สาม เป็นการหาระยะโฟกัสไกลที่สุด โดยบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า เมตร จากระยะที่ สอง คือ หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า เท่ากับ สาม เมตร ดังนั้น PDMOVIE Live Air สาม Smart เมื่อใช้กับเลนส์ C ลุย ห้าสิบ มิลลิเมตร T สองจุดเก้า จะได้ระยะโฟกัสใกล้ที่สุดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เมตร และได้ระยะโฟกัสไกลที่สุดอยู่ที่ สาม เมตร ข้อแนะนำและข้อควรระวัง ระยะโฟกัสจะเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเลนที่เราเลือกใช้นะคะ การกด สี่ ครั้งคือการรีเซ็ต และกด ห้า ครั้งคือการปรับความเร็วของโฟกัส ควรกดอย่างระมัดระวังนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีติดตั้งและตั้งค่า PDMOVIE Live Air สาม Smart เพื่อถ่ายงาน Cinema แบบ Auto Focus โดยไม่มีหลุดโฟกัสนั่นเองค่ะ